สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้แต่จะพาทุกคนมาติดตามการแข่งขันจากทางฟากฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ นั่นก็คือรายการ SV League วอลเลย์บอลของญี่ปุ่นนะ ซึ่งเป็นลีกใหญ่เป็นลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยไปร่วมเล่นอยู่ที่ลีกญี่ปุ่นกันหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเตยหัตถยาบำรุงสุขแนนทัดดาวนึกแจ้ง น้องไก่น้องยูฟ่าแล้วก็เพียวนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการแข่งขันระหว่างทีม PFU Bluecat ของแนนทัดดาวนึกแจ้งกับทีม NEC Red Rocket ค่ะ ซึ่งสโมสร NEC Red Rocket นะคะก็เป็นสโมสรต้นสังกัดของซาโตะนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เป็นทีมที่ได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ยังไม่เคยพ่ายแพ้ใครเลย การแข่งขันระหว่าง PFU Bluecat กับ NEC Red Rocket ในวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ปรากฏว่า PFU Bluecat สามารถเอาชนะ NEC Red Rocket ไปได้ค่ะโอ้โห ทีมที่ยังไร้พ่าย ทีมที่ไม่เคยแพ้ใคร ปรากฏว่ามาแพ้ให้กับทีมต้นสังกัดของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะคะ และแมตช์นี้เนี่ยก็เป็นแมตช์ที่แฟนวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและญี่ปุ่นพูดถึงกันมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย PFU Bluecat บุกไปเยือนบ้าน NEC Red Rocket แล้วก็สามารถเอาชนะได้ 3-1 เซต ชนิดที่กูรูวอลเลย์บอลของทางญี่ปุ่นเนี่ยอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าใครๆหลายๆคนก็คาดเดาผลการแข่งขันว่าทาง NEC Red Rocket ก็น่าจะเป็นทีมที่ได้รับชัยชนะค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะคะ อย่างที่ต่ายได้บอกไปว่ากูรูของทางญี่ปุ่นนะคะ หรืออาจจะเป็นนักข่าวของทางญี่ปุ่น ซึ่งเป็นนักข่าวสายกีฬานะ แต่อาจจะแปลมาผิดก็ได้นะคะ เพราะว่าในสื่อของญี่ปุ่นเขาเขียนว่ากูรูนะคะ แต่ว่าโดยมากอาจจะเป็นนักข่าวของทางญี่ปุ่นก็ได้ เขามีการคาดเดาผลการแข่งขันว่า NEC Red Rocket นั้นจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะทีม PFU Bluecat ไปได้ถึง 80% ค่ะ PFU Bluecat มีโอกาสชนะเพียง 20% เท่านั้นนะคะ เพราะว่า NEC Red Rocket เข้าซีซั่นนี้มาด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆค่ะ ระบบทีมแน่นตัวรุกยิงกันได้ทั่วหน้า บอลรับบอลเสิร์ฟบอลบล็อกทุกอย่างกลมกล่อมค่ะ จนหลายๆคนเนี่ยมองว่า NEC Red Rocket น่าจะเป็นทีมเต็งอันดับหนึ่งแบบไม่ต้องสงสัย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่เอาชนะ PFU ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ในอีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ PFU Bluecat ของแนนทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตามสไตล์ทีมที่โค้ชวางหมากได้อย่างเฉียบคมค่ะ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบสักเท่าไหร่ แต่โค้ชคนนี้เนี่ยเขาพยายามใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ดังนั้นเกมการแข่งขันระหว่างทีม NEC Red Rocket กับ PFU Bluecat ในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนที่โค้ชเขาวางไว้นะคะ นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยก็ให้การตอบรับกับแผนการของโค้ชด้วยนะคะ ถามว่า ซาโตะซึ่งเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่นที่สังกัดทีม NEC Red Rocket เนี่ยเล่นไม่ดีหรอ ไม่ใช่นะคะ เล่นดีค่ะ ยามาดะเองก็ดีค่ะ แต่สิ่งที่ซาโตะอาจจะบุกได้ไม่ถนัดเพราะว่ามาเจอเกม save block ของแนนทัดดาวนึกแจ้งนี่แหละค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงฟอร์มการเล่นของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะ คือทุบเนี่ยไม่ตายสักเท่าไหร่ พยายามตบไปพยายามเล่นบอลเร็วไป ทางฝั่ง NEC เขางัดลูกตบของแนนได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ NEC Red Rocket กำลังบุกมา จะโดนบล็อกของแนนตลอดเลย ไม่ใช่ว่าบล็อกแล้วจมนะคะ คือเหมือนกับ save block ได้อะนะคะ มือแนนเนี่ยอ่านทิศทางการบุกของซาโตะได้หลายจังหวะเลยนะคะ ก็ถือว่าทาง PFU Bluecat นั้นเขาไม่ต้องออกแรงตบเยอะค่ะ แต่เป็นการเล่นด้วยสมองนะคะ ซึ่งสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้รายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าบทบาทนักกีฬาของ PFU Bluecat ในวันนี้เล่นได้ตามแผนดูเหมือนกับว่าโค้ชจะถูกใจนักกีฬาตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เขาก็ได้สื่อข่าวเอามาแบบนี้เลยนะคะน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ย save block ได้หลายจังหวะอย่างที่ต่ายได้เล่าไปนะ แต่ก็จะมีจังหวะที่แนนนั้นทำพลาดเองอยู่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมเนี่ยแนนอาจจะไม่ได้ทำคะแนนได้มากมายอะไร แต่ว่าช่วยในเรื่องของการบล็อกช่วยในเกม defense ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ทางฝากฝั่งของ NEC Red Rocket นะคะ เกมรุกยังคมค่ะ แต่ว่ามาติดปัญหาตรงที่นักกีฬาของทาง PFU Bluecat เนี่ยเขาตั้งรับได้ดี แล้วเขาก็อ่านขาดค่ะ ว่าใครมักจะเป็นคนรุกจากมุมไหนจากตำแหน่งไหนเหมือนเขาวางแผนมาแล้วประมาณนั้นนะคะวันนี้แต่จะพามาอ่านสื่อข่าวของทางฝากฝั่งญี่ปุ่นค่ะ ว่าเขาจะเขียนรายงานข่าวไว้อย่างไรนะคะ หลังจากที่ NEC Red Rocket นั้นได้รับชัยชนะมาติดต่อกันหลายเกมเลยทีเดียว แล้วก็ต้องมาแพ้ครั้งแรกให้กับทาง PFU Bluecat ค่ะ สื่อของญี่ปุ่นนะคะได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ได้เขียนพาดหัวข่าวเอาไว้นะคะว่าหลังจากชนะรวด 10 เกม นับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลคราวนี้ถึงคราวที่ NEC Red Rocket ต้องพ่ายแพ้ให้กับ PFU Bluecat สื่อของญี่ปุ่นค่ะได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าในช่วงเซตแรกเป็นทาง NEC Red Rocket ที่ต้องดิ้นรนกับการเสิร์ฟตั้งแต่ต้นเกมและเป็นทาง NEC Red Rocket ที่สามารถทำคะแนนขึ้นนำได้ก่อน 6-4 แต่อย่างไรก็ตามการโจมตีของ PFU Bluecat ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การตบอันทรงพลังของ PFU Bluecat ทำให้เข้าควบคุมเกมได้ การโต้กลับของ NEC Red Rocket นั้นสามารถที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับ PFU ได้ก็จริง แต่พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่น ส่งผลทำให้ PFU Bluecat ได้รับชัยชนะไปก่อนในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-18 ในช่วงเซตที่ 2 ซาเตอร์เสิร์ฟ 2 ครั้งทำให้ทีมขึ้นนำ 4-1 แต่การรุกจาก PFU Bluecat นั้นก็มีความแม่นยำอย่างมาก การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี การขุดลูกสวยๆ จากนาคากาวะ และการบล็อกจากโค ช่วยให้การรุกกลับเป็นไปมาอย่างราบรื่น การแข่งขันดำเนินต่อไปด้วยโมเมนตัมที่ดี NEC Red Rocket ดูเหมือนว่าจะมีความหวังมากขึ้นในช่วงเซตที่ 2 นี้ และก็เป็นไปอย่างนั้นเพราะในช่วงท้ายเซตเขายังรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีม NEC Red Rocket คว้าชัยชนะในเซตที่ 2 ไปได้ด้วยคะแนน 25-17 สื่อของญี่ปุ่นได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกนะคะว่า เมื่อเข้าสู่เซตที่ 3 เป็นคะแนนของซาซากิตั้งแต่เริ่มต้นเซตและทั้งสองทีมทำแต้มสลับกันไปมา สุดท้ายมาเสมอกันอยู่ที่ 9-9 หลังจากนั้นทาง NEC Red Rocket ยังคงรักษาโมเมนตัมได้อย่างต่อเนื่อง ทำคะแนนขึ้นนำเป็น 12-9 แต่ทาง PFU Bluecat ก็พยายามที่จะรักษาโมเมนตัมของพวกเขาไว้ และในที่สุด PFU Bluecat ก็สามารถทำได้ตามเป้าหมาย คว้าชัยชนะเหนือ NEC Red Rocket ในเซตที่ 3 นี้ด้วยสกอร์ 25-21 สื่อของญี่ปุ่นรายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าโมเมนตัมของ PFU Bluecat นั้นยังมีอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถหยุดยั้งได้ พวกเขาทำหน้าที่ได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นเซต จนทำให้ได้รับชัยชนะในช่วงเซตที่ 4 ด้วยสกอร์ 25-17 ซึ่งเหนือความคาดหมายตรงที่ว่าแต้มของ NEC Red Rocket นั้นไม่ถึง 20 แต้มด้วยซ้ำ นี่ค่ะคือสิ่งที่สื่อของญี่ปุ่นเขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็งงกันไปตามๆกันนะคะว่าฟอร์มระดับ NEC Red Rocket นั้นไม่สามารถทำได้ถึง 20 แต้ม แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมหัวตารางด้วยนะคะสำหรับ PFU Bluecat นะเป็นทีมที่อยู่กลางๆตารางด้วยนะคะ คือแฟนวอลเลย์บอลรวมไปถึงกูรูหรือแม้แต่นักข่าวกีฬาของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างงงเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าผลงานของทีมต้นสังกัดของแนนทัดดาวนึกแจ้งทำได้ดีอย่างมากนะคะ ที่สามารถเอาชนะทีมใหญ่อย่าง NEC Red Rocket ไปได้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ